ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์ ขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิกแล้วก็เจริญพรคณะศรัทธาสาธุชนผู้ติดตามรับชม และรับฟังรายการธรรมะทางช่อง YouTube อิสาน ธรรมแห่งนี้ทุกคนทุกท่าน เช่นเคยวันนี้เป็นวันพระ เป็นวันธรรมสวนะเป็นวันแห่งการฟังเทศน์ปฏิบัติธรรม ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสี่ วันนี้จะพูดถึงมงคลสูตรที่ เก้า คือเรื่องมีวินัย ท่านกล่าวไว้น่าคิดว่า ดาบคมที่ไร้ฝัก ลูกระเบิดที่ไม่มีสลักนิรภัย ย่อมเกิดโทษแก่เจ้าของได้ง่ายฉันใด ความรู้และความสามารถ ถ้าไม่มีวินัยกำกับแล้วก็จะมีโทษแก่ผู้ที่เป็นเจ้าของได้ฉันนั้น ช่างดาบทำฝักดาบไว้กันอันตราย ช่างทำระเบิดก็ทำสลักนิรภัยไว้เช่นกัน ดังนั้นเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนพุทธศาสนิกชน ให้เป็นคนฉลาดรู้ฉลาดทำแล้ว จึงทรงสั่งสำทับด้วยว่า ต้องมีวินัย ทีนี้วินัยคืออะไร ท่านก็กล่าวว่าวินัยคือระเบียบ กฎเกณฑ์ข้อบังคับ สำหรับควบคุมความประพฤติทางกาย วาจา ของคนในสังคมให้เรียบร้อยดีงามเป็นแบบแผนอันหนึ่งอันเดียวกัน จะได้อยู่ร่วมกันด้วยความสุขสบาย ไม่กระทบกระทั่งซึ่งกันและกัน วินัยนี้ช่วยให้คนในสังคมห่างไกลจากความชั่วทั้งหลาย การอยู่ร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะถ้าหากว่าเราขาดระเบียบวินัย ต่างคนต่างทำตามอำเภอใจ ความขัดแย้งและลักลั่นก็จะเกิดขึ้น ยิ่งมากคนก็ยิ่งมากเรื่อง ไม่มีความสงบสุข การงานที่ทำก็จะเสียผล ดอกไม้จำนวนมากที่วางไว้รวมกัน หากวางอยู่ระเกะระกะกระจัดกระจาย ก็จะด้อยค่าลงมาทันที ทั้งยังทำให้รกรุงรังอีกด้วย แต่เมื่อเรานำดอกไม้เหล่านี้มาร้อยรวมกันเข้าด้วยเส้นด้าย ดอกไม้เหล่านี้ก็จะกลายเป็นพวงมาลัยอันงดงาม เหมาะที่จะนำไปประดับตกแต่งให้เจริญตาเจริญใจ ถ้าประชาชนแต่ละคนเป็นเสมือนดอกไม้แต่ละดอก เส้นด้ายที่ใช้ร้อยดอกไม้ ให้รวมกันอยู่อย่างมีระเบียบงดงามนั้น ก็เปรียบเสมือนกับวินัยนั่นเอง วินัยจึงถือเป็นสิ่งที่ใช้ควบคุมคน ให้คนเราใช้ความรู้ความสามารถไปในทางที่ถูกที่ควร คือทำให้เป็นคนฉลาดใช้นั่นเอง ฉะนั้น ชนิดของวินัยนั้น จะมีองค์ประกอบสำคัญอยู่สองอย่าง คือร่างกายกับจิตใจ ร่างกายของเราขึ้นอยู่กับระบบโรค ต้องพึ่งโรค ร่างกายจึงจะเจริญ จิตใจของเราขึ้นอยู่กับระบบธรรม ต้องพึ่งธรรม จิตใจจึงจะ เจริญเติบโตขึ้น เพื่อให้ร่างกายและจิตใจเจริญทั้งสองทาง เราจึงต้องดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกันทั้งสองด้านด้วย ผู้ที่ฉลาดรู้ก็ต้องศึกษาให้รู้ทั้งทางโลกและทางธรรม ผู้ที่ฉลาดธรรมก็ต้องทำให้เป็นที่ถูกต้องทั้งทางโลกและทางธรรม เช่นกันผู้ที่ฉลาดใช้ก็ต้องมีวินัยทางโลก และวินัยทางธรรม คอยช่วยกำกับความรู้และความสามารถเอาไว้ วินัยทางโลกก็คือระเบียบสำหรับควบคุมคนในสังคมแต่ละแห่ง เป็นข้อตกลงของคนในสังคมนั้น ที่จะทำหรือไม่ให้ทำบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งบางครั้ง เราก็เรียกชื่อแยกแยะออกไปหลายอย่าง เช่นกฎหมาย พระราชบัญญัติ พระราชกฤษฎีกา ข้อบังคับระเบียบธรรมเนียม ประเพณี คำสั่งประกาศกติกา สิ่งเหล่านี้รวมเรียกว่าวินัยทางโลกทั้งสิ้น ส่วนวินัยทางธรรมนั้น เนื่องจากชาวพุทธมีทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต ฉะนั้นวินัยทางพระพุทธศาสนาจึงมีสองประเภทหลักๆ ประเภทที่หนึ่งเรียกว่า อนาคาริยวินัย หมายถึงวินัยสำหรับผู้ออกบวช คือความหมดกิเลส ผู้ที่จะหมดกิเลสได้ต้องมีปัญญาอย่างยิ่ง ผู้ที่จะมีปัญญาอย่างยิ่งได้จะต้องมีสมาธิอย่างยิ่ง ผู้ที่จะมีสมาธิอย่างยิ่งได้จะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของศีลอย่างยิ่ง ก็คืออนาคาริยวินัยสี่ประการ คือหนึ่ง ปาติโมกขสังวร ต้องมีการสำรวมอยู่ในศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ สอง อินทรียสังวร คือการรู้จักสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้เพลิดเพลินไปกับอารมณ์อันน่าใคร่ สาม อาชีวะปริสุทธิศีล คือการหาเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบ ก็ได้แก่การออกรับบิณฑบาตสำหรับการเลี้ยงชีวิต ในทางที่ชอบสำหรับบรรพชิต สี่ ปัจจยปัจเจเวคณะ ก็คือให้บรรพชิตพิจารณาก่อนที่จะบริโภคหรือใช้ปัจจัยสี่ว่าสิ่งนั้นเป็นเพียงเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตให้อยู่ได้ เหมือนน้ำมันหยอดเพลารถให้รถแล่นไปได้ฉะนั้น ฉะนั้นเมื่อเราพิจารณาดังนี้แล้วย่อมบรรเทาความหลง ความมัวเมาในอาหาร เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย แล้วก็จะรักษาโรคได้ ทำให้กินเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน อย่างที่สอง ก็คืออาคาริยวินัย ตรงนี้หมายถึงวินัยสำหรับคฤหัสถ์ผู้ครองเรือน สิ่งสำคัญที่สุดของ อาคาริยวินัยก็คือศีลห้า ศีลแปลว่าปกติเป็นวินัยทั้งทางธรรมในเบื้องต้นของคน และเป็นวินัยทางโลกด้วย เป็นเครื่องจำแนกคนออกจากสัตว์ ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมีลักษณะปกติของมันเอง เช่นปกติของม้าต้องยืน ไม่มีการนอน ถ้าม้านอนก็เป็นการผิดปกติ แสดงว่าม้าป่วย ฤดูฝนตามปกติจะต้องมีฝน ถ้าฤดูฝนกลับแล้งฝนไม่ตก ก็แสดงว่าผิดปกติ อะไรคือปกติของคนเรา ปกติของคนที่สำคัญก็มีอยู่ห้าประการคือ ไม่ฆ่า ไม่ลัก ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่โกหกหลอกลวง และไม่เสพของมึนเมาให้โทษ ฉะนั้น ถ้าจะให้เกิดเป็นสามัญสำนึก เราก็ต้องรู้จักรักษาศีลให้มีความบริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่เสมอ จึงจะเรียกว่าเป็นการรักษาความปกติสุขของคนในโลกนี้ไว้ได้ วิธีที่จะรักษาศีลหรือวินัย ให้มันดำรงอยู่ตลอดชีพ เพื่อรักษาความเป็นคนของตนไว้ให้ดี ชาวพุทธเราจึงจำเป็นที่จะต้องรักษาศีล ยิ่งตลอดชีวิต การจะรักษาศีลให้ได้เช่นนั้นต้องอาศัยปัญญาเข้าช่วย เราจึงจะรักษาไว้ได้โดยง่าย ก่อนอื่นเลยก็คือให้พิจารณาว่าศีลแปลว่าปกติ คนผิดศีลก็คือคนปกติ ก็ต้องถามง่ายๆว่าเราจะเป็นคนปกติหรือเป็นคนผิดปกติ ถ้าอยากเป็นคนปกติก็ต้องมีศีล แต่ถ้าไม่อยากเป็นคนปกติกลายเป็นคนชั่วคนเลวทรามไป ก็ต้องเป็นคนที่ไม่มีศีลคือคนผิดปกติ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ปัญญาในการเลือกเอาก็จะมองเห็นว่า ศีลนั้น มันมีอานิสงส์ต่อเราอย่างมาก เช่นเป็นทางมาแห่งโภคทรัพย์สมบัติ และทำให้สามารถใช้ทรัพย์ได้เต็มอิ่มโดยไม่ต้องหวาดระแวงว่าจะมีใครมาทวงคืน ทำให้มีชีวิตอยู่ด้วยความเป็นสุขไม่ต้องหวาดระแวงว่าใครจะมาปองร้าย ทำให้เกียรติของเรานั้น ฟุ้งขจรไปกว่าบุคคลอื่นๆ คนอื่นเห็นก็มีความเชื่อถือในตัวเรา ทำให้แกล้วกล้าอาถรรพ์ในท่ามกลางประชุมชน ทำให้เป็นคนที่ไม่หลงลืมสติมีความจำดี และเมื่อตายไปแล้วก็จะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ อันนี้คืออานิสงส์ของคนที่มีศีล เพราะฉะนั้นศีลจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ผู้ที่รักษาวินัยทั้งทางโลกและทางธรรมอยู่อย่างถูกต้องเคร่งครัด ก็จะได้รับประโยชน์สูงสุดจากการรักษาศีลคือมีวินัยด้วย ตรงนี้ก็ถือเป็นสาระธรรมสำคัญในมงคลสูตรที่เก้าก็คือการมีวินัย คิดว่าท่านทั้งหลายฟังแล้วน่าจะเกิดความเข้าใจไม่มากก็น้อย เอาละการกล่าวสาระธรรมในวันพระวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา ขอโมทนาบุญกับท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากัน ธรรมะ สวัสดี